รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Chefปรุงยาค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่กันที่สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนั่นเองค่ะที่นี่มีเนื้อที่ถึง 60 ไร่ดำเนินการค่ะโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะสมุนไพรมีมากกว่า 509 ชนิดนะคะและสามารถจัดกลุ่มค่ะจัดจำแนกได้ถึงนะคะ 20 กลุ่มอาการในการรักษาค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับน้องฝนค่ะสวัสดีน้องฝนค่ะ
ค่ะ
ค่ะน้องฝนวันนี้พาพี่บุ้งและคุณผู้ชมค่ะมาพบกับสมุนไพรอะไร
วันนี้นะคะก็จะเป็นต้นสลัดไดป่าค่ะ ซึ่งจะจัดอยู่ในกลุ่มพืชสมุนไพรที่เป็นยาถ่ายยาระบายนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับตัวนี้สรรพคุณของเขาก็คือมีทั้งยาถ่ายยาระบายและจุดเด่นอีกตัวหนึ่งอะค่ะน้องฝน
ค่ะสลัดไดป่าเนี่ยค่ะจุดเด่นของเขาจะอยู่ที่น้ำยางของเขานะคะซึ่งน้ำยางของเขาเนี่ยก็สามารถนำไปเป็นยาทาฝีทาหูดได้แต่ว่ามีข้อควรระวังนะคะสำหรับสลัดไดป่าน้ำยางของเขาค่ะมีพิษอย่างแรงนะคะ
ค่ะ อืม
ก็แนะนำนะคะให้นำไปนึ่งแล้วก็ไปตากแห้งจะได้ลดพิษของเขาที่รุนแรงเนี่ยให้ลดลงแล้วก็สามารถนำไปทาฝีทาหูดได้ค่ะ
ค่ะคล้ายกับต้นแก้วมังกรบวกกับพวก กระบองเพชร
ใช่ค่ะลักษณะเด่นของเขาค่ะจะมีลักษณะหน้าตาคล้ายๆกับกระบองเพชรเลยเนื่องจากว่าเขาจัดอยู่ในตระกูลเดียวกันนะคะ
อาค่ะพบในประเทศไทยเยอะไหมคะสำหรับตัวนี้
ก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะใช่
ค่ะ
สังเกตง่ายๆว่าต้นสลัดไดป่าของเขาเนี่ยก็จะมีหนามคล้ายๆกับกระบองเพชรเลยค่ะแต่ว่าไม่เหมือนกับกระบองเพชรนะคะ
อืมก็คือจะแยกกันก็จะเป็นตัวนี้ รักษาหูดฝี
ใช่แล้วค่ะนอกจากจะน้ำยางจะช่วยรักษาฝีแล้วก็หูดได้ค่ะแก่นของเขาสามารถนำไปต้มนะคะเป็นยาแก้ไข้ได้ด้วยนะคะ
ขอบคุณน้องฝนมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันค่ะในครั้งหน้านะคะบุ้งจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสมุนไพรอะไรนะคะที่คุณสามารถปลูกได้ที่บ้านนะคะหรือหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบว่าสมุนไพรชนิดนี้เนี่ยมีสรรพคุณมากมายนะคะกว่าที่คุณอาจจะเคยใช้หรือว่าเคยรู้จักนั่นเองค่ะกับรายการ
ค่ะ
Chefปรุงยาวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
อมรินทร์ทีวี